เพื่อนๆคนไหนมีปัญหาปิดประตูแล้วเสียงดังอย่างนี้บ้างครับ นอกจากมันจะกวนเราแล้วนะครับ มันอาจจะทำให้ประตูเนี่ยพังได้ง่าย ๆ ด้วย แต่จริงๆแล้วครับเราสามารถจะแก้ปัญหากันเองได้ง่าย ๆ ครับทำไงเดี๋ยวให้เบลกับเฟนพาไปดูนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เราจะมาแก้ปัญหาเมื่อกี้นะคะ ตามที่พี่ปี้มอบหมายกันค่ะ เพราะพวกเรา DIY
DIY
by Sis สวัสดีค่ะ
by Sis
เฟนค่ะ
เบลค่ะ
ปัญหาการเปิดปิดประตูเสียงดังค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เฟนเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเจอปัญหานี้อยู่
ใช
หรือไม่ก็เจอแล้วนะคะ
่
แต่ว่าไม่รู้ตัวว่าเป็นอยู่
จริงๆแล้วเราไม่ควรมองข้ามปัญหานี้ไปเลยนะคะ เหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันค่ะค่ะและสาเหตุของปัญหานะคะ สาเหตุแรกเลยคืออาจจะเกิดจากบานพับค่ะ ซึ่งบานพับเนี่ยเป็นตัวสำคัญของประตูนะคะมันอาจจะเกิดจากการที่เราเปิดปิดเสียงดัง มีการสึกกร่อนหรือบานพับเป็นสนิม ซึ่งสนิมเนี่ยมันเกิดได้จากความชื้น หรือบางทีเนี่ยเราซื้อสินค้ามาเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานก็ทำให้ประตูของเราเนี่ยมีปัญหาเสียงดังนี้ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ขยับมาที่ตัวประตูกันบ้างนะคะ ก็คือประตูเนี่ยมันจะเกิดการบวมค่ะ ซึ่งสาเหตุนะคะก็มาจากความชื้น เมื่ออากาศเนี่ยมันมีความชื้นมากๆ ก็จะส่งผลให้ไม้จากประตูของเราเนี่ยขยายตัวแล้วก็เกิดอาการบวมนะคะ แล้วก็จะมีการเอียงแล้วก็บิดงอได้ง่ายค่ะ ทำให้การใช้งานของเรานะคะ เวลาเราเปิดปิดประตูเนี่ยจะยากกว่าปกติด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยส่งผลให้เกิดปัญหาประตูตกตามมาอีกด้วยค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะ
ใช่
มันจะเกิดกับประตูไม้พอพูดเรื่องประตูเนี่ยก็รวมไปถึงการติดตั้งประตูที่ไม่ถูกต้องด้วยนะคะก็หมายความว่าการติดตั้งแบบไม่ตรงแนวทำให้เกิดการเสียดสีแล้วก็เกิดเสียงดังเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อีกข้อเลยก็คือประตูที่เราเลือกเนี่ยมีน้ำหนักมากเกินไปค่ะ
อ่า
เวลาเราไปเลือกซื้อเนาะเราก็เลือกแค่ตัวดีไซน์เราเห็นว่าสวยใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้ดูขนาดของมันนะคะ
ใช่
เลยทำให้บานพับเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหว เกิดเสียงดังขณะเปิดปิดได้ง่ายค่ะ อันนี้เราก็เลยแนะนำว่าให้ใส่ใจตั้งแต่การเลือกซื้อเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะและอย่างสุดท้ายนะคะซีลยางค่ะหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อคิ้วประตู จุดนี้จะเป็นจุดของขอบประตูค่ะ หลายคนเนี่ยมองสิ่งนี้เป็นสิ่งสุดท้ายแล้วก็มองข้ามไปแต่จริงๆแล้วปัญหาประตูเสียงดังอาจจะเกิดจากคิ้วยางตัวนี้เสื่อมสภาพก็ได้
คิดว่าถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ มันเป็นจุดเล็กๆที่เรามองข้าม แต่ว่าถ้าเราเนี่ยใส่ใจตรงนี้เราก็มาแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้ปัญหาเปิดปิดประตูเสียงดังเนี่ยหายไปได้เลยนะคะ
ใช่ซึ่งตัวซีลยางที่ติดมากับประตูเนี่ยบางทีมันก็แห้งกรอบเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันเลยทำให้เกิดช่องว่างทำให้ประตูของเราเนี่ยเสียงดัง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือประตูส่วนมากที่เราซื้อมาติดตั้งเนี่ยบางเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้มีคิ้วยางมาให้กับตัวประตู
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาค่ะ
ก็จะมาแก้ปัญหาง่ายๆด้วยสไตล์ช่องเรานะคะ ก็คือเราจะเลือกเป็นตัวซีลประตูแบบนี้นะคะ ขอบอกก่อนเลยที่เราเลือกเป็นซีลประตูแบบนี้มา
อืม
เพราะว่า1ฉีกง่าย
ใช่
2ก็คือมีกาวในตัวค่ะ
ถู
ตามสไตล์ช่องเรานะคะ เราจะต้องแบบครบจบในตัวเดียวค่ะ
ใช่แล้วก็ใช้ง่ายผู้หญิงติดตั้งเองได้
แต่ที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะไปติดเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่าตัวซีลนี้นะคะ สามารถที่จะติดเข้ากับวงกบของเราได้ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพี่เบลคะซีลแค่เนี้ยเป็นเส้นแค่เนี้ยค่ะ มันสามารถป้องกันเสียงเปิดปิดประตูได้จริงเหรอคะ
อ่านได้เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทดสอบให้ดูค่ะระหว่างก่อนติดกับหลังติดเนี่ยแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ประตูที่เราจะมาทดสอบให้ดูนะคะ ตามมาเลยค่ะ ซึ่งประตูที่เราจะทดสอบเนี่ยเป็นประตูไม้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทดสอบเสียงตอนที่เราเปิดปิดก่อนนะคะ ว่า
ใช่
ดังขนาดไหนนะคะ
ซึ่งประตูไม้บานนี้นะคะคือใช้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็เลยคิดว่าตัวคิ้วยางอะไรเงี้ยมันน่าจะเสื่อมเพราะว่าประตูบานเนี้ยมีปัญหาเรื่องเสียงดังเดี๋ยวมาดูก่อนติดซีลกันค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็คือซีลที่เราเลือกใช้นั่นเองค่ะก็สังเกตเลยว่านี่นะคะ
ใช่
จะมีกาวในตัวมาให้เลยนะคะ ก็คือแกะง่ายมากด้วย
แล้วก็แบรนด์ที่เราใช้นะคะเราก็ใช้ของแบรนด์ช่างเถอะค่ะจะเป็นซีลประตูแล้วก็หน้าต่างนะคะสามารถใช้ได้2แบบเลยซึ่งก็จะป้องกันสิ่งรบกวนต่างๆตามที่เรา2คนได้พูดไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าจะเห็นคือเป็นสีน้ำตาล
ใช
เพราะว่าถ้ามองไปข้างหลังเนี่ยเราก็ใช้ประตูไม้ใช่ไหมคะ
่
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันจะมีความกลมกลืนกัน แล้วก็ทำให้งานดูเรียบร้อยมากขึ้นด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มติดกันเลยนะคะ ก็ที่สำคัญเนี่ยเราต้องมาดูตัววงกบของเราตรงนี้นะคะ ก็วิธีง่ายๆค่ะ ถ้าไม่มีไม้บรรทัดไม่เป็นไร เราก็วัดแล้วทาบกับขนาดความยาวแล้วก็ความกว้างนะคะ ของประตูได้เลย อันนี้นะคะเราก็ทาบตามความยาวได้เลยค่ะ ซึ่งยาวขนาดนี้นะคะแล้วเราก็ฉีกได้เลยนะคะ อันนี้ฉีกง่ายมาก เราแทบไม่ต้องใช้อะไรเลย แค่มีตัวซีลกับตัวกรรไกรนะคะ 2 อย่าง อันนี้นะคะเราก็ลอกกาวออกได้เลยนะคะ เห็นไหมว่าเนี่ยไม่ได้เหนียวเหนอะหนะมือเลยนะคะ แล้วเราก็ติดได้เลย
ก็แนะนำนะคะว่าให้ค่อยๆลอกกาวนะคะแล้วก็ติดไปทีละจุดเรื่อยๆนะคะถ้าลอกกาวทีเดียวหมดทั้งเส้นเนี่ยถ้าติดผิดพลาดขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้เราเสียกาวส่วนนั้นไปเลยนะคะ
พอเราเลือกสีน้ำตาลกับสีบานประตูสีวงกบเนี่ยมันกลมกลืนกันมากค่ะ นอกจากสีน้ำตาลใช่ไหมเรามีหลายสีให้เลือกนะคะ หลักๆก็จะมี4สีค่ะ ก็จะมีทั้งสีดำสีขาวสีเทา แต่ว่าสาเหตุที่เราเลือกสีน้ำตาลเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยคือมันกลมกลืนกับสีไม้นะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีความมินิมอลด้วยนะคะ แล้วก็ดูเข้ากับประตูหลายๆบานได้เลยค่ะ แต่ว่าจริงๆอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ
ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะเลือกซื้อตัวซีลประตูมาติดตั้งเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คขนาดของช่องว่างระหว่างประตูด้วยนะคะ ซึ่งขนาดเนี่ยมีหลายรูปแบบมาก จะมี IEPD Profile ค่ะ ซึ่งแบบ I เนี่ยจะเหมาะสำหรับช่องว่างที่มีขนาดระหว่าง 1-2 มิลลิเมตรค่ะ แบบที่ 2 นะคะ แบบ E Profile ค่ะ เหมาะสำหรับช่องว่างที่มีระยะห่างระหว่าง 2-3.5 มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งแบบที่ 3 นะคะ P Profile ค่ะ เหมาะสำหรับช่องว่างที่มีระยะห่างระหว่าง 3-5 มิลลิเมตรค่ะ ค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ แบบ D Profile ค่ะ เหมาะสำหรับช่องว่างที่มีระยะตั้งแต่ 3-5.5 มิลลิเมตรค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องลองไปวัดขนาดช่องว่างระหว่างประตูนะคะ แล้วก็ไปเลือกซื้อให้เหมาะกับขนาดด้วยนะคะ จะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าแบบเดียวกันเนี่ยมีมากมายหลายแบรนด์หลายสินค้าหลายรูปแบบมากๆ แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะแนะนำก็คือให้ทุกคนเนี่ยเลือกซื้อสินค้าที่เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ผู้ผลิตที่ไว้ใจได้ เพราะว่าจริงๆแล้วความแตกต่างของตัวซีลประตูเนี่ยมันมีด้วยกันหลักๆอยู่ 2 อย่างค่ะ 1เนี่ยคือเรื่องของกาวนะคะ ความแน่นของกาว 2 เลยก็คือเรื่องของความหนาแน่นของยาง ซึ่งแบรนด์ช่างเถอะที่เราเลือกนำมาใช้เนี่ยเป็นซีลประตูที่ใช้ยาง EPDM นะคะ ซึ่งยางตัวนี้จะเป็นยางที่เหมาะสม แล้วก็คุณภาพดีเหมาะสำหรับทำเป็นซีลประตูค่ะ ซึ่งอยากแนะนำนะคะว่าเวลาเราเลือกสินค้ามาใช้เนี่ย1เลยคือต้องเลือกจากผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ไว้วางใจได้ค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะว่าพอเราซีลประตูเนี่ยมันไม่พอนะคะเราก็สามารถตัดแล้วก็มาติดต่อกันอย่างนี้ได้เลยนะมันก็จะเนียนขึ้นนะคะแบบว่าไม่มีการขาดกันเลยแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยว่าสิ่งที่เราติดไปเนี่ยเขาจะช่วยกันเสียงให้เบาลงอย่างที่เราพูดไว้หรือเปล่านะคะมาดูกันเลยค่ะ ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะเวลาเราเลือกซื้อเนี่ยก็ต้องคำนวณขนาดให้ดีๆด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราเลือกซีลประตูที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวช่องว่างเนี่ยมันก็จะทำให้ประตูของเราปิดไม่ได้ค่ะแล้วก็จะเป็นปัญหามากกว่าเดิมค่ะ
ปิดไม่ได้ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแก้ไขปัญหาช่องว่างระหว่างประตูกับพวกเรานะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆเลยค่ะ
ใช่ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดทริค DIY ง่ายๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะถ้าใครนะคะอยากให้เราทำอะไรอีกนะคะสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะแล้วเจอกันได้ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ